สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำเมนู ผัด ผักกาดดองใส่ไข่นะครับผม ช่วงนี้มันเจอวิกฤตเนาะเอาไข่มาทำประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับผม ไข่เราสามารถผัดกับ ทั้งเนื้อทั้งผัดผักได้นะครับผม ก็วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีผักกาดดอง ฮะผมจะเอาไป แบบบีบเอาน้ำให้ออกก่อนนะครับให้มันหายเปรี้ยวไปหน่อยเนาะ เรามีไข่ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ เคล็ดลับก็คือเราต้องผัดผักกาดดองให้ก่อนนะครับ ให้มันจนเปลี่ยนสีเลยนะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผม แต่กระเทียมนี่ เราจะไม่ใส่กับไป ไข่นะครับเราจะมาใส่ที่ผักกาดดองนะครับผม ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมเลยนะครับผม ผักกาดดองนะครับเข้าไป ผัดกับกระเทียมนะครับผม มัน หวานหวานเค็มๆนะครับแต่เมนูนี้กินกับข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะครับผม ผักกาดมันเค็มแล้วก็ ใช้น้ำตาลนะครับ ตัดไปหน่อยนะครับ ลดความเค็มของ ผักกาดนะครับผม แล้วน้ำ กลิ่นหอมของมันก็จะออก ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ปรุงรสด้วยฝาเขียวเองนะครับผม กลิ่นมันเริ่มหอมนะครับผม ผักกาด ไอ้ผักดองมันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ไข่นะครับ ต่อไปแล้วก็มา บางคนก็ใช้วิธีแบบพักไข่ไว้ก่อนหรือว่าพักผักดองไว้ก่อนก็ได้แต่ผม ความรวดเร็วเนาะ ใช้ตัวเดียวกันเลย ผัดในกระทะเดียวกันไปเลยครับ เราจะไม่ยีให้เป็นละเอียดเท่าไหร่นะครับไข่ประเภทผัดเนี่ย ยกเว้นแต่ข้าวผัด ที่ให้มันละเอียด ก็ตัก ผักกาดดอง กลิ่นมันจะหอมฟุ้งเลยนะครับผม สามารถกินกับข้าวสวยหรือว่า ข้าวต้มได้นะครับ ร้อนๆ กลิ่นมันหอมนะครับ เกี่ยวกับไอ้ของดองนะครับต้องกินบ้างนะครับว่ามันเป็นอาหารจุลินทรีย์ ชนิดดีนะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกผักดองกิมจิอะไรพวกนี้ครับ รวมทั้งนัตโตะของญี่ปุ่นนะครับ ถ้าของประเทศไทยเราก็น่าจะเป็นถั่วเน่าเนาะ นะครับ น้ำผักกาดดองมันก็จะออกมานะครับ คละเคล้าด้วยกันนะครับหอมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม รายการของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับผม